กราบสวัสดีครับผม คลิปนี้เรามาอยู่ในเกม GTA V Offline ในโหมดของซอมบี้นะครับผม อ่ะอันนี้ก็เป็น part ที่ สี่ นะนะครับ ผมทำมาประมาณ สาม part แล้วนะครับผม อ่าผมก็เลยผมรู้สึกว่า สาม part เนี่ย มันเหมือนการเริ่มใหม่ในการทำ channel เลยนะฮะ เพราะว่าคนรู้จักผมเพราะ พี บี ใช่ไหม หลายคนก็เพิ่งเข้ามารู้จักกับผมนะครับ อ่าผมจะนี่คือจุดที่ผมอยากจะพูดนะครับผม อ่าหลายคอมเมนต์นะครับผมด่าผมเยอะมากครับ ด่าด่าด่าเยอะนะฮะเอาเอาเอาจริงๆนะผมก็ท้อนะ อ่าท้อนี่แหละทำให้ผมมาถึง สองแสน subscribe นะฮะผมท้อมาก่อนนะครับผมผมบอกเลยว่าคำด่าเนี่ยเอาจริงมันเจ็บ แต่มันก็รู้สึก เออมันเรา ต้องปรับปรุงอะไรประมาณนั้นนะครับผมผมรู้ว่าผมทำอะไรอ่าไอพวกเกมเนี้ยผมไม่ไม่ค่อย
You're a total moron.
เซียนอ่ะผมไม่รู้จักว่าทั้งทำยังไงนู่นนี่นั่นบ้างนะครับ ผมก็เริ่มต้นจากไม่รู้อะไรนี่แหละนะฮะ โอเคฮะผมก็ขอพูดไปเพียงเท่านี้นะครับผมเห็นหลายคอมเมนต์มาด่าผม นะก็โอเคถือว่าผมไม่ถือสาพวกคุณแล้วกันนะฮะ
You make me want to emigrate.
ผมไม่รู้จริงๆนะว่าต้องเล่นแบบไหนนะครับ อ่ะนี่แหละนะครับผมก็อ่านจากคอมเมนต์แหละมีคนแนะนำมาให้ผมอ่าขึ้นรถนะฮะขึ้นรถพยาบาลเลือดถึงจะเต็มนะเดี๋ยวผมขอเดินไปดูก่อนมันมีหรือเปล่าอันนี้ผมเปลี่ยนตัวละครใหม่นะจาก อ่าตัวที่แล้วเนี่ยผมเล่นเป็นตัวอะไรไม่รู้ <laughs> ผมเลยมาเล่นเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันดูเป็นแนว Survivor ซะมากกว่าเดี๋ยวนี่นี่อ่า โหดโหดนี่เดี๋ยวขอยิงทิ้งก่อน อ่าวันนี้ผมจะมาทำเป็นอ่าทำบ้านแล้วกันนะทำแคมป์บ้านไว้หลายๆมุมของ map นะครับผม มันจะมีอะไรครับมันจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็นะติดตามรับชมนี้ต่อเลยมาเดี๋ยวขอเดินเก็บฟาร์มก่อนคือเราฟาร์มเนี่ยเอาไว้ทำไอ้พวกของ craft ต่างๆนะฮะ อ่าเมื่อกี้ผมก็ศึกษาไปแล้วแหละนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าตอนนี้ไม่มีรถพยาบาลนะผมยังไม่ยังไม่ทดสอบเข้าไปนะครับ ไอ้เครื่องบินที่ผมว่าจะขี่เนี่ยมันขี่ผมผมลองขี่แล้วไอ้สัตว์ยากชิบหายเลยบังคับยากนะแต่มันขึ้นน่ะมันกระโดดมาตายเฮ้ยผมขอขี่รถคันนี้ด้วยแม่งแหวนดีอ่ะเดี๋ยวผมขอไปหากลุ่มคนก่อนนะครับ
How did you not see me?
โอเค นี่กลุ่มคนอยู่หน้าเรานะครับกลุ่ม Survivor ที่เกิดโอเค มาตรงนี้เริ่มเพิ่มเพิ่ม เลี้ยว อ่า นั่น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  เดี๋ยวเราเราต้องไปหาคนมาเป็นเพื่อนเราสักคนหนึ่งนะรถคันนี้มันขับอยู่ขึ้นได้แค่สองคนอ่ะ อ่าอ้อมอ้อมมาแล้วกันนะฮะเส้นทางเราต้องอ้อม จากที่เราอยู่ในเมืองมาอยู่ตามป่าโอ้ยเชี่ยวโห แม่งมีการแบบหมุนตัวได้เลย เออนี่เราต้องเอาคนที่มีปืนไว้ เอามาเป็นเพื่อนเรา คือมันมีรถอยู่นี่ว่า ตรงนี้ร้านค้าป่ะ เอาผมจะเอารถคันนี้แหละผมจะเอาไอ้อ้วนไป อ้วนมานี่มา เอาโดนยิงโดนยิงโดนผม อ่าร้านค้านี่เข้าได้ไหม เฮ้ยเข้าได้นี่ มีอะไรให้เอาปะโอ้โห มีของอยู่ให้เพื่อนมาเป็น มาเป็นการ์ดให้หน่อยเพื่อนกาดกาดสัตว์โดนกัดปะเนี่ย เอาเฮ้ยผมจะตายห่าวะเนี่ยไอ้กาดมึงไม่ทำงานนะเพื่อนทำงานเลยไอ้ยืนนิ่งเลยชิบหาย เอามันไม่ยิงอ่ะผมต้องไปแล้วแหละผมว่าผมไม่ไหววะ ผมจะตายห่าแล้วฮะ ไปแล้วครับ เปลี่ยนรถเลย ชนแม่ง อ่าผมว่าผมจะตายแล้วอ่ะเริ่มมาก็จะตายห่าแล้วฮะผมกะจะไม่ตายนะ part นี้นะครับผม ฮึบโอ้โหเฮีย เอาแต่เอาเลือดมันเพิ่มเองนี่ว่ะเพิ่งสังเกต เออดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอดูก่อน ผมไม่สามารถ craft ไอ้พวก bandage ได้นะเพราะว่ายังไม่มีอุปกรณ์นะครับกดตัว C ครับเฮ้ยมัน craft ได้แล้วนี่ว่ะ อ่าลองใช้ใช้ bandage อ้าว ใช้ bandage ใช้ bandage อ๋อมันเพิ่มขึ้นมีอ๋อทั้งเกาะทั้งไอ้นี่เพิ่มขึ้นอยู่นะฮะ ไอ้เหี้ยแจ๋วแจ่มจำเลย โอเคใช้ได้ครับผม อ้าวรถผมหายไปไหนรถระเบิดเหรอ ไม่ <laughs> เป็นไร เหลือคนนึงเว้ยเหลือเพื่อนอยู่คนนึง ไปดูก่อนนะฮะไป ไปดูใจกันก่อน ขับชนพวกนี้ก่อนเลย เฮ้ยเพื่อนไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหม ขอช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนมานี่มาผมต้องการช่วยเพื่อนเว้ย นายนายมาเป็นการ์ดให้เรามา ขึ้นรถขึ้นรถตามมา โอเคขึ้นรถโอ้ยฝนจะตกว่ะได้ยินเสียงฟ้าร้องฮะ ขึ้นรถขึ้นรถโอเคเรียบร้อย รถคันนี้นั่งได้สี่คนเว้ย มาไปกันนะครับ หันแทนแทนแทน เฮ้ยมันมันน่าจะมีอะไรอยู่แถวๆนี้ไหม มีปะ ไม่น่าจะมีนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่าเอานี่ไง airdrop จุด airdrop อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมว่าจะหาที่สร้างบ้านสร้างเต็นท์ก่อน เราไปเอา airdrop ก่อนดีกว่าเผื่อมันมีของอะไรให้เรานะครับ คือผมเคยผมสร้างจุดอ่าและแล้วว่าจุดพวกแคมป์เนี่ยไว้แล้วนะเพราะเพราะผม save ไฟล์ไว้มันน่าจะ อ่าไม่รู้ว่ามันจะ save แล้วพอพอวางเต็นท์อันอื่นมันจะเผยจุดหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เออมันจะมีคนเฝ้าอันนี้อยู่ เฮ้ยมีหรือเปล่า มันมีคนเฝ้าอยู่แน่นอนฮะ นี่ไง โดนปะเนี่ยจะโดนฆ่าปะเนี่ย มึงอย่าพึ่งนะมึงอยู่เฉยก่อนเข้าใจไหม มันมีเนี่ย ไอเนี่ยผมขอสั่งคำสั่งก่อนเฮ้ยให้หนุ่มไอ้หนุ่ม follow พอแล้วตามมาไม่ต้องทำอะไรนะ มันยิงกันอยู่ฮะ เห็นเห็นไหมเห็นไหม ตาย เมียนขาเมียนขาเดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมมองดูก่อน ตาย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  ตาย
I'm out!
เฮ้ยโดนยิงว่ะ โดนยิงจากไหนวะ ยิง โอเคโอ เค
I gotta reload!
ค่อยๆไปค่อยๆไปไม่ตายนะกูไม่ตายนะ กูกะจะไม่ตายแล้วโอ้ยเชี่ยโดนยิง โอ้โหเลือดลด อืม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 
Lot really work, but
มาเว้ย มาเว้ยมาเว้ย มึงยิงมาเว้ย ผมจะพยายามไม่ตายนะผมบอกเลย มีรถพยาบาลด้วยครับนี่ไงเราจะได้ลองนะถ้าถ้าเราฆ่าพวกนี้ตายหมด ยิงมั่วเลย ไอ้เหี้ยโอ้โหเพื่อนยิงตายว่ะ อือตายหมดยัง ไอสัตว์มีซอมบี้ตามหลังมาเฮ้ย เพื่อนเราตายห่านะฮะ ผมต้องเก็บปืนก่อน แล้วก็
You make me want to emigrate.
เอาดิ มึงยิงดิเพื่อน เออสวยงามเพื่อนทำได้ดี
Reloading!
เฮ้อเดี๋ยวเดี๋ยวขอเจ็บ เอาอีห่าเก็บกล่องโอเคขึ้นรถขึ้นรถ
Guess that'll teach you.
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ มาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเร็ว หำเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถพยาบาลนะครับผม อ่ะเราลองขึ้นดูนะครับ มันใช้ได้แน่นอนแหละนะฮะคำแนะนำดีๆอย่างนี้ อึ๊บโอ้ใช้ได้ครับผมเลือดเต็มเลยครับขอบคุณมากๆครับผม มาขึ้นรถเลย ไอ้หำ ขึ้นรถขึ้นรถ เฮ้ยมันมีปืนนี้มาผมไปเก็บปืนก่อนดีกว่าผมมันโลภนะโลภมากลาภหาย เราไม่โลภก็ไม่มีใช้นะฮะ ไอ้มันมีมันมีผีอ้อม มันกินอะไรเนี่ยกินเหรอ โอเคขึ้นรถครับฝนตกแล้ว นะขึ้นขึ้น มินอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเพื่อนเราไปกัน ยังโคตรเก๋าเลย นี่ไงนี่ไง อ่าเราจะไปตรงไหนเดี๋ยวเอ้ยล้อล้อพังอ่ะเราต้องกลับไปเอารถคันเดิมแหละ นะฮะเราไม่ไหวอ่ะล้อล้อมันพังแล้ว เราจอดรถไว้ตรงนี้นะฮะ รถนี้มันล้อมันพังเลี้ยว เอารถเราหายเหรอ ผมจำได้ว่าผมจอดอยู่แถวนี้ใช่เหรอวะ รถน่าจะรถน่าจะหายนะถ้าเราได้รถอีกคัน ช่างมันไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปหารถคันใหม่อุ้ยเชี่ยแต่มันขับยากที่ไหนเลย ล้อพังสองล้อเลย ไม่เป็นไรเราไปหาข้างหน้าใหม่ก็ได้
Get my eyes checked.
ห้าม โหแต่แบบเลี้ยวยากถนนก็ลื่นฝนตก อ่าเรามาดู map ก่อนอ๋อ map ข้างหน้าเรามี airdrop นะครับเดี๋ยวผมขอลอง craft ไอ้พวก อ่านี่ไง bandage เราใช้ได้แล้วโอเคเราเพิ่ม bandage ก่อนนิดนึง กดตัว C ครับใช่ไหมมันครับหมดแล้วฮะ โอเคชนเลย ฮึบ โอ้โหขับยากนะผมบอกเลยว่าขับยาก มันรู้สึก บังคับเลี้ยวยากว่าจะสร้างแคมป์สร้างไว้ตรงนี้บ้างดีกว่า มันเข้าได้หรือเปล่าบ้านพวกนี้มันเข้าได้หรือเปล่า โอเคจะมาแคมป์ตรงแถวๆนี้ก่อนฝนตก เขาไม่ได้นะครับ ไม่น่าจะเข้าได้ อืมเข้าได้ไหมไม่ได้ ไปหาที่ร่มๆก่อนฝนตกมันมีโกดังอยู่โกดังนี้เข้าได้หรือเปล่า เฮ้ยมันมีรถพยาบาล เราเลือดเต็มแล้ว
Listen, nobody likes you.
นี่ไงยิงทิ้งไม่ใช่รถพยาบาลนี่หว่ารถกู้ภัยใช่ปะ
I gotta reload.
โอเคเราเข้ามาก่อน เข้ามาหลบฝนก่อน อ่าเดี๋ยวจะลองผมจะลองสร้างแคมป์ไว้ตรงนี้นะ ผีผีไม่น่าจะเข้ามาได้หรือเปล่า นะขอสร้าง sandbox ไว้ก่อนนะฮะ sandbox sandbox โอเคสร้าง sandbox ปิดไว้ ปิดไว้นะฮะไม่ให้มันเข้ามา อ่ะโอเคผีไม่น่าจะเข้ามาได้นะ มาเข้าอยู่ที่ร่มก่อน ไฟก็ไม่มีมืดที่หายเลยเดี๋ยวค่อยสร้าง เขาเพิงไว้ เดี๋ยว sandbox สร้างได้อีกไหม sandbox sandbox กดตัว C ครับปึ๊บไม่ครับไม่ได้ไม่เป็นไร น่าจะสร้างเต็นท์แล้วก็ อันนี้ได้อยู่เต็นท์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 เดี๋ยวเขาไฟ โอเคเขาไฟเรามีแสงไฟละ มันมืดมันมืด โอเค ตรงนี้แหละ ยิ่งหนาวอยู่ เอาแล้วก็สร้างอะไรอีก เฮ้ยมันมีเกาะเฮ้ยเห็นเกาะว่ะเห็นไหมกระพริบอยู่อ่ะมันมีเกาะ drop เดี๋ยวเกาะก่อน มีเกาะมีเกาะมีเกาะแล้วก็ เรียบร้อยครับผมเกาะเต็มแล้วเยี่ยมทำได้ดี โอเคแล้วก็กดคลิกปุ๊บ mark ครับผมเห็นไหมอันนี้ไงมันขึ้นรูปบ้านที่ผมเคยทำไว้แล้วโอ้โหซอมบี้ข้างหน้าเป็นฝูงเลย โคตรเยอะมันเฮ้ยมันมีปืนในนี้ drop เลย ลูกซองนี่ว่าแจ่ม อ่ะฮึบ ฮึบ อ่ะเรายังผมยังพูดไม่จบนะฮะมีอันนึงสำหรับใครที่บอกว่ามันซื้อปืนได้นะครับมันซื้อไม่ได้นะครับมันเป็นโหมดของ Survivor นะฮะมันไม่สามารถซื้อปืนได้เอาเอาเพื่อนผมโดนไฟ ไหม้วะน่ะ เอาไม่โดนเหรอ ให้ฝนหยุดตกก่อนไหมค่อยออกไป โอเคเรามาดูอ่ะมีอันนึงนะครับผมเป็นเป็น กล่องนั่นเองนะฮะอันนี้น่าจะเป็นอันนี้ผมจำได้มันน่าจะเป็นกล่องเก็บของนะครับผมอ่ะลองนะฮะเรามาลองดูคลิกปุ๊บอ่าเราไปที่กิฟกิฟนี่จะเป็น เก็บที่เรามีใช่ไหมอ่าเก็บเก็บเก็บเข้าไปนะครับ ลองดูนะฮะผมลองคลิกเข้าไปดู อ่าคลิกเข้าไปอีกอันนี้จะเป็นทั้งหมดที่เราเก็บไว้นะฮะออกมาใช้ได้หมดเลยอ่ะลองออกมาใช้หมดเลยนะฮะ ลองดู ฮึบมีทั้งหมดสิบเอ็ดชิ้นเหรอเมื่อกี้อ่าลองคลิกคลิกคลิกอ่าหมดแล้วนะครับทั้งกล่อง อ่าลองมาดูปืนของเรานะครับจากที่เราไม่มีปืนอะไรแทบไม่มีนะฮะไงมี sniper ที่เราเคยผมเคยเก็บ sniper ไว้ด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิด เออเจ๋งดีครับผม ผมว่าผมจะ ผมจะเอาปืนออกไปกระบอกเดียวพอเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาแค่พกไปนะครับเดี๋ยวลองมาดู ชื่อพกมันชื่ออะไรอ่ะ เอ้าแล้วที่เจ็บเสียงผมหายไปไหนอ่ะไอ้พกผมอ่ะ เอาถ้าเจ็บเขาคือถ้าเจ็บเข้ากล่องแล้วมันมันหายเหรอ อ่ะนี่ไงอาจจะไม่เป็นไร นะครับผมไอ้พกนี่มันชื่ออะไรผมดูก่อนอ่าโอเค มา เก็บไว้ในกล่องก่อนเก็บอันอื่นไว้ในกล่องเอาแค่พกอันเดียวไปนะครับ อ่าเจ็บ กิฟฮึบ อ่าอันนี้เก็บไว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 ้ เก็บไว้เก็บไว้อ้าวใช่ไหมผมเอาออกไปหมดก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปเลือกเอา ผมก็ลืม เอาผมนี่เอาอะไรไปวะ อ่านี่ไงจะเอาพกไปโอเคเก็บไว้ในกล่องเอากล่องไว้ตรงนี้เหรออ่ะ นะฮะผมโอ้โหซอมบี้เต็มเลย มาไปครับผมลองดูปืนดิ อ่ะ ไอตัวเจ็บเสียงผมหายไปไม่เป็นไรฮึบ มาไปเพื่อน เฮ้ย ผมว่าผมเก็บอันนี้ไว้ก่อนแล้วกันเก็บกล่องไว้ก่อน กล่องไม่น่าจะไม่หาย แม่งยิงปืนนัดเดียวไอ้พวกผีที่พวกนี้มันจะมันจะโกรธใช่ไหมเห็นมีคนหลายคนมีคนบอกนะว่าถ้ายิงปืนอ่ะผีมันจะโกรธนะครับ มายิงเลยแล้วกันฮะเราไม่มีที่เก็บเสียงแล้วไปไปไปกันไปกันหนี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  ไปกันไปกันฝนหยุดตกกันเนี่ย โอเคไป ฮึบ <coughs> กรถ อ่ะ เรียบร้อยโอ้โหกระจกแตกเลย รถก็พังเฮ้ยมันมีเครื่องบินนี่ว่ะ เฮ้ยเครื่องบิน เฮ้ยขึ้นได้ปะ ผมจะตกเครื่องบินตายห่าไปเนี่ยเฮ้ย อ่ะไปเอาไปลองลอง ไปลองดูนะฮะผมไม่เคยขับเครื่องบินลำนี้มาก่อนเลย มันขับยังไงวะเนี่ย อ่าลองขึ้นดิอ่ะเพื่อนฮู้ มันขึ้นยากมัน โอเค เพื่อนมามาเพื่อนขึ้นรถ ฮึบ ขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันว่ายอยู่มันว่ายอ้อมอยู่มั้ง มันน่าจะให้แบบขี่ตามน้ำแล้วค่อยบินขึ้นไปนะฮะ ฮึบ อ่ะ เรียบร้อยเพื่อนมาแล้วว่ะไป อ่า ลองมา กดเลขห้าปึ๊บบินขึ้นไหม นั่นนั่นนั่นโอ้ เอาเรื่องว่ะเฮ้ย เอาอะ มันผมกลัวมันตกแล้วตายอะเดี๋ยว ผมจะไปตรงไหนวะดีวะเนี่ยเข้าเมืองวะ เราจะเข้าเมืองดีไหม เฮ้ยชิบหายละ ผมกลัวผมกลัวเว้ย อ่าเข้าเมืองเนี่ยหรอปะผมขอติ๊กเส้นทางก่อนนะฮะ ขอติ๊กเส้นทางก่อนผมจะเข้าเมืองใช่ไหมเข้าเมืองไปหาอาหารแล้วก็พักพวกนะครับผม ประมาณนี้กัน ไปทางนี้ใช่ไหมเมือง อ๋อมันจะอีกนานปะเนี่ยเอากดผิดอีกชิบหายแล้ว ว่าตกแล้วตายหาชิบหายเลย <coughs> ค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วกัน นั่น นั่นนั่น อยากจะตีหมุนเลย มันจะตกตายหาไปขอต่ำๆแล้วกันนะฮะเดี๋ยวตาย ค่อยๆไปดีกว่า ไปเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานา ค่อยๆบังคับไปอันนี้จะบังคับยากมากเนี่ย โอ้โหจะตกไหมเนี่ยเฮ้ย ค่อยๆไปค่อยๆไป <coughs> ไปเลยไปเฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยกดอะไรเนี่ย อืมเฮ้ยเสียวเว้ยเสียวเว้ย อ่าจะเข้าเมืองแล้วฮะแต่มันก็ดีนะ แต่ผมกลัวระเบิดอะดิถ้าระเบิดมานี่ลำบากนะฮะผมว่าจะไม่ตายใน part นี้ อุ้ยเข้าเมืองแล้วว่ะ มันมีสนามบินเหรอแถวๆนี้มีไหม อะไรวะเนี่ยมันคือหมอกเหรอหมอกลงเหรอ มันน่ากลัวจังวะ เฮ้ยเฮ้ยผมว่าค่อยลงแถวๆนี้ไป ผมลงตรงแถวๆนี้แล้วกันกลัวป่ะ เฮ้ยมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ละเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละ เอ้าน้ำมันหมดเหรอ เฮ้ย เฮ้ยน้ำมันหมดไอ้เหี้ย ไปลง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 ตรงเนี้ย เอาไอ้เหี้ย อะไรวะน้ำมันหมดเหรอ ผมไปดับเครื่องหรือเปล่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยตายไอ้สัตว์ อย่างนี้นี่ซวยเลยฮะผมจะต้องเริ่มหาเอ้ยไม่เป็นไรผมมีปืนแค่กระบอกเดียวไม่ใช่เหรอวะเอามาเป็นตัวนี้เฉยเลย ไอ้สัตว์ว่าจะไม่ตายแล้ว เฮ้ยผมมีร่มนี่หว่าไอ้สัตว์ทำไมกูไม่โดดร่มวะ ไอ้ห่าเอ้ยเสียดายว่ะไม่เป็นไรผมลองกลับไปตัวเดิมดีกว่าครับ กลับไปตัวนี้ฮะ ตัวที่เราใช้มันน่าจะมีปืนอยู่เพราะว่าผมเอาปืนมาแค่กระบอกเดียว มันน่าจะไม่มีอะไรมากเออมันก็อยู่ในเมืองนี้ว่ะ จำว่ะ นี่ไง ให้มันทำอะไรอ้าว เก่าจังวะ อ่ะโอเคกลับมาตัวเดิมแล้วนะครับเมื่อกี้ขี่เครื่องบินผมบอกแล้วฮะการขี่เครื่องบินแม่งลำบาก เมื่อกี้น่าจะน้ำมันหมดนะครับตายห่า ก็ลืมไปว่าผมมีร่มชูชีพอยู่ไม่ได้โดด ก็เฮ้ยนี่ไงปืนเราก็มีกันเดียวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะ survivor ได้ต่อ เราแต่แต่ผิดอย่างเดียวเราคือเราเราฆ่าเพื่อนนะครับ เรามันเร็ว เราหาใหม่ใช่ไหม
Oh, you give me hives.
ภาพอาจจะไปแปลกมันจะแปลกไปสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก็กลับมา ไหนวะ เฮีย part นี้ก็ตายห่าไปถึงครั้งแล้วนะฮะกะจะไม่ตายแล้วนะ ไอ้ห่าเอ้ย เดี๋ยวขอยิงพวกซอมบี้พวกนี้ก่อนนี่ เสียงปิ๊ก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 นี่มันเสียงไอ้พวกนี้หรือเปล่า เสียงโจรหรือเปล่า นี่ไงยิงหัวทิ้งไป อ่ะภาพกลับมาละ